รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรถเมย์พาคุณผู้ชมมาที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวใจกลางเมืองเลย อยู่ย่านถนนสุขุมวิทนี่แหละค่ะ ติดรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะ ที่นี่บอกเลยว่ามีอะไรเก๋ๆมีอะไรที่น่าสนใจเยอะมาก ทุกห้องอาหารที่นี่มีคอนเซปต์และคอนเซปต์ดี ที่นี่คือโรงแรม Radisson Blu Plaza Bangkok ค่ะ เราจะพาไปชมข้างในกันนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าต้องไปหาไกด์พาเที่ยวซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรถเมย์
นี่เลยคุณผู้ชม
ยินดีต้อนรับนะครับ
จัดไปค่ะ คุณมาร์คก็เป็นผู้จัดการของที่นี่
ครับผม
คุณมาร์คขาการเดินทางมาที่โรงแรมนี้ ถ้าสมมติมาทางรถไฟฟ้า
ครับ
เราควรจะลงสถานีอะไรถึงจะใกล้ที่สุด
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยได้สองสถานีครับอโศกหรือพร้อมพงษ์ครับระยะเดินใกล้ใกล้เคียงกันครับแยกอโศกนะครับเลยมาก็พอผ่านซอย
อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า สุขุมวิทยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับก็เตรียมเลี้ยวเข้าโรงแรมได้เลยอยู่ก่อนถึงปากซอย
อืม
ยี่สิบเจ็ด ครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมหาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ
ครับผม
มาที่นี่ ดังนั้นวันนี้มีโอกาสได้มาแล้ว รบกวนให้คุณมาร์คพาเราเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
โอเคไปค่ะ
เชิญครับ
ขึ้นมาข้างบนบ้างชั้นนี้ชั้นที่เท่าไหร่คะ
ชั้นนี้ชั้นที่ ยี่สิบเก้า ครับ
ยี่สิบเก้า
เป็นส่วนพิเศษสำหรับแขกที่จอง Business Class Room หรือห้องสวีทมานะครับ
อ๋อก็จะสามารถเข้ามาใช้บริการในเลาส์นี้ได้
ใช่ครับ ถ้าเป็นเรื่องของ Activity ต่างๆเนี่ยก็ยังมีที่ชั้น หก นะครับ ชั้น หก ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับที่เป็นลักษณะ
อืม
outdoor pool แล้วก็มีวิวของกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนของ
ค่ะ
fitness แล้วก็สปานะครับที่ชั้น หก ด้วย
ค่ะ เข้ามาในนี้เราก็เห็นการตกแต่งต่างๆ ค่อนข้างแบบสมัยใหม่เป็นโมเดิร์น
อืมคือโรงแรมเนี่ยครับมีกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่เป็นนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคือเราวางคอนเซปต์ให้เป็นลักษณะโมเดิร์นแต่ให้มีไลฟ์สไตล์นะครับเพราะฉะนั้นคือผสมผสานระหว่างความหรูหรากับความโมเดิร์นนะครับ
อืม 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 มีทั้งหมดกี่ห้องอาหารคะ
คือเยอะมากเลยครับแต่ว่าหลักๆผมขอแนะนำสักสี่แล้วกันนะครับเป็น
อืม
rooftop bar จากนั้นถ้าลงไปที่ชั้น ยี่สิบแปดเราก็จะมีห้องอาหารอิตาเลียนนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นห้องอาหารอิตาเลียนที่มีวิวของกรุงเทพนะครับและมี balcony ออกไปด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีชั้น
อืม
สอง ที่เป็น all day dining ชื่อ ยี่สิบเจ็ด Bright พอลงไปชั้น สาม เราจะมี China Table ซึ่งเป็นห้องอาหารจีน ตอนนี้นิยมมากเลยนะครับ
ไออย่างห้องอาหารจีนจริงๆต้องบอกว่าแบบว่าเด็ดมากคุณผู้ชมว่าเขามีแบบเป็นเมนูบุฟเฟ่
ครับผมใช่ครับ
ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถที่จะแบบว่าทานได้เต็มที่สำหรับจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ครับ
อืมนะ
ครับมีทั้งกลางวันและเย็นเลย
ค่ะ
ครับผม
จริงๆที่บอกที่นี่มันสะดวกสบายในการเดินทางครอบครัวที่อยากจะมาช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะมาเที่ยวอยู่ในกรุงเทพอะไรแบบนี้มาที่นี่ก็จะเหมาะมาก
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
รวมไปถึงเข้ามาด้านล่างเห็นตรงล็อบบี้โรงแรมค่ะ
ครับผม
มันจะมีเหมือนเป็น chandelier ใหญ่ๆเลยอ่ะ
ตัวนั้นใช่ครับ ครับผมตัวนั้นก็จะเป็นช็อตยอดนิยมเลยจะเป็นรูปผีเสื้อใช่ไหมครับแล้วก็จะเหมือนผีเสื้อเนี่ยบิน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 แล้วก็มีไฟที่แบบว่าคอยกระพริบ
อ
นะครับก็สวยครับ
ื มห้องพักบ้าง
ครับผมห้องพัก
ห้องพักที่นี่มีทั้งหมดกี่ room type กี่ห้องคะ
อ่ามีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ ห้องครับก็จะมีทั้งหมดหก
อืม
room type ด้วยกันนะครับทุกห้องก็จะเป็นมีกระจกบานใหญ่นะครับแล้วก็มีวิวกรุงเทพหมดเลย
ค่ะ อืม เดี๋ยวรถเมย์ขออนุญาตไปเดินดูห้องพักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณคุณมาร์คมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมยินดี ครับยินดีครับ
ห้อง two bedroom suite นะคะอยู่ที่ชั้น ยี่สิบสอง ของโรงแรมค่ะได้ชมวิวกรุงเทพแบบว่า กระจกกว้างและเห็นชัดมากทีเดียวดูห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำที่นี่ก็ยังเห็นวิวเมืองอยู่ แช่น้ำไปชมวิวไป มีหลายๆโซนอย่างตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า living room ถ้าเถิดไปอีกห้องนึงก็จะเป็นโซนห้องอาหารเป็นโต๊ะอาหารสำหรับแบบนั่งกินข้าวอะไรข้างในห้องได้ด้วยนะคะเหมือนอยู่บ้านเลยห้องนี้ เพราะฟีลความรู้สึกเหมือนโต๊ะทานอาหารนั่งกินข้าวอยู่บ้านอะไรแบบนี้ เมื่อกี้แอบกินอันนี้ไปแล้วกุ้งนึ่งมะนาวอือซอสมันนี่แบบว่าเด็ดดวงมากจริงๆค่ะ รสชาติแบบเข้มข้นเป็นซอสแบบซีฟู้ดแบบเผ็ดๆรสจัดๆอะไรเงี้ยเป็นสไตล์จีนที่มีความเป็นไทยผสมเข้าไปแบบอย่างเยี่ยมเลยอะแต่อันนี้ยังไม่ได้ชิมกันเชียงปูนึ่ง แล้วเราจะได้กินในส่วนของแบบ กันเชียงมันก็จะเนื้อเยอะๆ อันนี้คือเกี๊ยวปูชีสต้องบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากนะคะกลับไปให้มันก็จะเป็นชีสแบบว่าเยิ้มๆร้อนๆแล้วก็มีเนื้อปูอยู่ข้างในแต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะที่อื่นไม่ค่อยมีค่ะหลายคนจะนึกว่าเป็นกระดาษแต่จริงๆคือมันเป็นเหมือนเป็นแป้งแบบ feel เหมือนเป็นแป้งเกี๊ยวอะแต่ว่ามันจะเป็นแป้งเฉพาะของมันแล้วมันจะบางๆเหมือนเนื้อกระดาษ เนี่ยบางมากค่ะ จับแบบฉีกนิดเดียวก็แบบแตกแล้ว แล้วก็จะกรอบๆแต่อมไปแป๊บหนึ่งมันจะนุ่มๆแล้วมันจะหอมไออันเนี้ย ดีดี กินแล้วมันหอมนวลอยู่ในปาก ซาลาเปาซาลาเปาลาวาไข่เค็มค่ะ นี่เลยนะฮะเยอะมากๆ อยู่ในเซตของติ่มซำเหมือนกันวู้คุณกินหอยเชลล์ได้ด้วยนะคะในเซตนี่มีหอยเชลล์ด้วย น้ำซอสมันแบบว่าหวานละมุนกำลังดีไม่ข้นเกินไปแล้วตัวเป็ดปักกิ่งเขาก็ไม่ค่อยมันค่ะ มันหนังข้างนอกแบบกรอบๆเงี้ยต้องบอกเลยว่าบุฟเฟ่ของที่นี่เนี่ยนะคะถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมีรวมเป็ดปักกิ่งอยู่ในนั้นด้วยนะคะใครที่ชอบก็มาเลือกได้เลยมี main course ด้วยมีของหวานให้เลือกด้วยนะคะสามารถที่จะเลือกได้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นราคาแปดร้อยห้าสิบบาทแต่ทุกอย่างนี่คือคุณกินได้เลยเต็มที่บุฟเฟ่ห้องอาหาร China Table นี่ก็เปิดทุกวันนะคะก็จะมีรอบเที่ยงกับรอบเย็นรอบเที่ยงเนี่ยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งส่วนรอบเย็น หกโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแวะเวียนมากินอาหารอร่อยๆอาหารจีนแบบว่ารสชาติเยี่ยมเลยนะคะทีนี้ ช่วงนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบบนบกอยู่บนดินไปแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปแบบเที่ยวทางน้ำกันบ้างค่ะนั่งเรือกินอาหารหรูๆชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยากันตามไปเลยค่ะ สนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญหน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ท่าเรือ River City นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบ Exclusive มากๆเรียกว่าพาไปขึ้นเรือลำใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนี่ Wonderful Pearl Cruise นะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเรือที่ใหญ่แล้วก็สวยที่สุดบนแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะที่นี่เนี่ยได้รับรางวัล Asia Best Award สองพันสิบเก้า การันตีมาด้วยนะดังนั้นวันนี้เรียกว่า Special สุดๆค่ะคุณผู้ชมตามรถเมล์ขึ้นเรือไปเลยค่ะ โอ้โห เข้ามาด้านในนี่เรียกว่าหรูหราเหมือนอยู่ในภัตตาคารของโรงแรมเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะคุณศักวิทย์
ครับสวัสดีครับ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ คุณศักวิทย์ก็เป็นรองประธานกรรมการบริหารบริษัท Wonderful Pearl นะคะ
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยให้เราได้ขึ้นมากันนะคะ ใหญ่โตทีเดียวสามารถจุคนได้ประมาณกี่คนนะคะ
ครับ ลำนี้เราดีไซน์ออกมาเนี่ยเราจุได้ทั้งหมด หกร้อย ที่นั่งนะครับโดยจะแยกเป็นทั้งหมด
หกร้อย
สาม ชั้นนะครับ
ค่ะ
ชั้นแรกนี่เราจะได้ หนึ่งร้อย ท่านนะครับ ชั้นที่สองเราจะแยกเป็น สอง ฟลอร์นะครับ ก็คือฟลอร์หน้าเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ท่าน
ค่ะ
ฟลอร์ด้านหลังประมาณ สี่สิบ ท่านนะครับ แล้วก็ดาดฟ้านี่ความจุอยู่ที่ สองร้อย ท่านนะครับ
เข้ามาในนี้นอกจากสามชั้นแล้วเห็นบอกว่าระบบเรือ มันเดินเครื่องด้วยระบบแบบเรือดำน้ำเลยเหรอคะ
ครับ คือเรือเราเนี่ยจะมีดีไซน์แบบนึงก็คือว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องสะพานนะครับประเทศไทยเราจะมีสะพานค่อนข้างเยอะ
อ่า ค่ะ
เรือลำนี้จะต้องดีไซน์ให้ลอดสะพานได้ทุกสะพานในในในกรุงเทพมหานครนะครับถ้าสมมติว่าวันนี้น้ำขึ้นสูง
อือฮะ
กัปตันก็จะต้องลอยลำนิดนึงก่อน เพื่อที่จะเติมน้ำเข้าไปใต้ท้องเรือเพื่อให้เรือมีการจมลงไป
อ่า ค่ะ
เพื่อจะได้ลอดสะพานไปได้นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะได้รอดไหมคะเพราะว่าวันนี้น้ำเยอะไหมคะถือว่าเยอะไหม
วันนี้เราน่าจะได้รอดไม่เยอะนะครับเมื่อกี้สอบถามกัปตันมาแล้วไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ อ๋อน้ำไม่เยอะวันนี้เราเลยไม่ได้ดำน้ำลงไปหน่อยนึงเลยเขาเรียกว่าเรือมันตอบโจทย์ทุกทุกทุกเวลาทุกโอกาสมาจัดกิจกรรมบนนี้งานแต่งงานงานอะไรก็ได้ได้หมดเลย
ได้ครับ ใช่ครับ อีเวนต์ได้หมดใช่ครับผม
โอ้ดีจังเลยอะคุณผู้ชมเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้ให้คุณศักวิทย์พาเราไปเดินชมสักนิดนึงว่า
ได้เชิญ ได้เลย
โซนต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ
ได้เลย
มีฟลอร์ด้วยนะเนี่ยดูท่าจะต้องเต้นรำได้อะไรอย่างนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบอาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่ เราจะเนรมิตขึ้นมาเลยเฉพาะเป็นโซนญี่ปุ่นเลย
ค่ะ ชอบอาหารญี่ปุ่นก็จะมีข้าวปั้นแบบหลากหลายมีอาหารประเภทอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อาหารไทยนะครับ อาหารอินเตอร์บุฟเฟ่ต์อย่างเช่นข้าวผัดนะครับ แล้วก็ต้มยำกุ้งที่ขึ้นชื่อของเรานะครับ
อาหารแต่ละประเภทบนเรือเนี่ยก็ได้เชฟแบบเฉพาะทางทางด้านนั้นเป็นคนทำเลยเขาเรียกว่ารังสรรค์เมนูมาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ เราจะผสมผสานให้ลงตัวที่สุด แต่เราก็ต้องไม่ลืมอาหารไทยที่ต่างชาติเองหาทานยาก
นี่แค่โซนเดียวนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโซนอื่นกันต่อไป
ใช่ ได้ครับ เชิญเลยครับ
อ่าตอนนี้เรือก็เริ่มออกเดินทางแล้ว
ครับ
เราเริ่มแรกจากที่ท่าไหนนะคะ
ใช่ เรือเราเนี่ยจะเริ่มแรกจาก River City สี่พระยานะครับมุ่งหน้าสู่สะพานพระรามแปดนะครับเราจะกลับลำหน้าธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
เดินทางไปกลับทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับที่จะใช้เวลาอยู่บนเรือลำนี้ครับผม
ประมาณสอง ชั่วโมง แล้วก็จะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญ
ใช่ครับ พระบรมมหาราชวังวัดอรุณผมที่เป็นไฮไลท์
อ่าเดี๋ยวก็จะผ่านไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมค่ะวันหนึ่งเราวิ่งกี่รอบคะเรือ
ใช่ วันหนึ่งเราจะมีทั้งหมดสามโปรแกรมนะครับสำหรับการให้บริการรอบเช้านะครับรอบอยุธยานะครับไปรถบัสกับเรือ
ค่ะ ไปรถบัส
บัส
หมายความว่า
ตอนเช้ามาขึ้นรถบัสที่ River City สี่พระยานะครับ
หมายถึงว่าไปนู่นเลยนั่ง
ไปอยุธยารถบัสไปอยุธยาเลย
นั่งรถไปอยุธยา เสร็จปุ๊บก็นั่งเรือล่องกลับมา
นะใช่นั่งรถล่องกลับมาเรือเราจะไปรอรับลูกค้าที่วัดช่องลมนนทบุรีนะครับบ่ายโมงตรงก็จะล่องกลับมาที่กรุงเทพที่ River City เหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อันนั้นเริ่มกี่โมงคะตอนเช้า
อันนั้นเริ่มเจ็ดโมงเช้านะครับ
ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันสักนิดนึงทั้งวันหน่อย
ใช่ใช่ one day trip ครับ one day trip สำหรับบริษัทแล้วก็โปรแกรมที่สองของเราก็คือรอบ
ค่ะ
sunset
ค่ะ
ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับอยู่บนเรือลำนี้นะครับผม
อื มค่ะแล้วก็มีบริการอาหาร แล้วก็อีกหนึ่งรอบคือรอบ
ใช่ อีกรอบหนึ่งคือไฮไลท์ของบริษัทเลยก็คือรอบ Dinner Cruise
ค่ะ
Dinner Cruise นี่จะล่องตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับผม
อันนี้ทานอาหารแบบดินเนอร์บนเรืออ๋ออะนอกจากอันนี้ที่เราเห็นคุณผู้ชม
ทานอาหารบนเรือดื่มด่ำบรรยากาศได้เลยครับผม
อันนี้คือพื้นที่ภายนอกที่คุณศักวิทย์บอกว่าสำหรับคู่ฮันนีมูน
ใช่ ใช่
คู่รักที่แบบว่าอยากจะได้วิวข้างนอกแบบส่วนตัวหน่อยนั่งหัวเรือเลย
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็อยู่สองช่องทางนะครับก็คือติดต่อผ่านเว็บไซต์บริษัทเราหรืออีกหนึ่งช่องทางที่ง่ายคือ add ไลน์ at wonderfulpearl dot com นะครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับเราก็จะมีราคาพิเศษสำหรับคนไทยจากราคาปกติ สองพัน บาท
อืม
เราจะลดให้เพียงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เลยครับ
อ้าวคุณผู้ชมถ้าสนใจอยากจะมานั่งชิมอาหารอร่อยๆชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบรถเมล์เนี่ยนะคะ มาได้เลย หรือถ้าอยากจะได้ดีลเด็ดๆของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ ติดตามกิจกรรมช่วงท้ายรายการไว้ให้ดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะไปหาเชฟสักนิดนึง
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ไหนๆก็อุตส่าห์มาแล้วอยากจะรู้ว่าบนเรือนี่มีเมนูอะไรเด็ดๆโดนๆบ้างขอบคุณคุณศักวินด้วยนะคะขอบคุณค่ะตามรถเมล์มาเลยค่ะอ้าวตอนนี้เราอยู่กับเชฟปิงแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เชฟปิงสวัสดีค่ะ
อ่า ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเอาแบบไฮไลท์ไฮไลท์มาให้ชมกันเลยถูกไหมคะ
ครับผม
มีอะไรบ้างคะเชฟ
แนะนำเป็นสเต็กหมูนะครับ
จ้ะ
แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
อือหือ
อบเนย
ค่ะ
แล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็ซูชิหน้าต่าง
ค่ะ อือหือเรียกว่าอาหารบนเรือเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามีหลากหลายมาก นี่แน่ใหญ่โตมโหฬารนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะเชฟ
ๆครับผมรสชาติไทยๆครับ
แล้วหอยตัวใหญ่เต็มคำจัดไปค่ะนี่อันนี้อีกหนึ่งอันขอชิมหน่อยนะคะ ตัวซอสที่ใส่ลงไปอบวุ้นเส้นมันแบบ
ใช่ครับ
มันเข้าไปในวุ้นเส้นแล้ววุ้นเส้นมีความกรึบกรึบหนึบหนึบนิดนึงเงี้ยอยากกินอันนี้ไข่หวานซะหน่อยนี่นะฮะ รสชาติดี อันนี้เป็นอะไรนะคะ
<coughs> เป็นสเต็กหมูครับ
สเต็กหมูสเต็กหมูก็หน้าตาดีมากคุณผู้ชมเซตนี้คืออะไรคะ
ครับ จะเป็นขนมไทยนะครับ มีข้าวต้ม มีพวกทองหยิบทองหยอด
อืมตลอดระยะเวลาสองชั่วโมงในการแบบนั่งอยู่บนเรือนี่คือเราสามารถ enjoy กับอาหารได้แบบไม่มี limit เวลาก็คือจบสองชั่วโมงเต็มที่เลยเรียกว่าถ้าอยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆเนี่ยนะคะก็แนะนำ
ใช่ครับผม ใช่
Wonderful Pearl Cruise นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมในการที่จะแบบมานั่งเรือทานอาหารรวมไปถึงชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะเชฟ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าเนี่ยนะคะรถเมย์จะพาไปเจอกับแขกรับเชิญคนพิเศษเป็นใครติดตามได้เลยค่ะ สนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
กลับมารับดีลเด็ดกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะเรามีสาวสวยท่านหนึ่งจะมาบอกเล่าเรื่องราวสุดพิเศษของเธอให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมกำลังดูอยู่แล้วกำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีผิวหน้าหมองคล้ำริ้วรอยเนี่ยหนักมากๆเกิดจากการทำงานเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนอนหลับน้อยมากๆหน้ารู้สึกแห้งกร้านหรือว่าแบบแต่งหน้าอะไรก็ไม่ติดใช้ครีมอะไรก็ไม่เป็นผลคุณผู้ชมต้องฟังทางนี้เลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยนะคะเธอผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมาหมดแล้วค่ะจนวันนี้เนี่ยสวยเป๊ะปังมากทีเดียวสวัสดีค่ะพี่เนส
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะโห
นี่เลย เดี๋ยวนะ
พูดแล้วนี่คือเห็นภาพเลยนะช่วงแย่ๆไงที่ต้นปีรถเมย์จำได้ไหมที่เจอเนท
เห็นภาพไหม ไม่หนูตกใจมากอ่ะน้องจะบอกว่าต้นปีน้องเจอพี่มาพี่ไม่ได้เป็นแบบนี้คือมัน
ค่ะ โอ้ยตอนนั้นพังหนัก
หน้าก็ดูแบบหมองคล้ำมันไม่มันไม่มันไม่ไบรท์แล้วไม่สดใสแบบนี้อ่ะ
ใช่ แต่เนทเชื่ออย่างหนึ่งไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นแม่บ้าน จะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ หรืออย่างบางคนไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน เมื่อคุณอายุมากขึ้นปัญหาผิวหน้ามาแน่ อย่างอาชีพที่เนททำเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ไง เราก็ต้องไลฟ์ขายของขายเครื่องสำอางต้องแต่งหน้าบ่อยต้องเจอแสงไฟต้องเจอแสงแดด เชื่อไหมเวลาเราไปเจอใครเราไม่มั่นใจเนทก็ใช้วิธีการแต่งหน้าแก่ๆแต่งหน้าแบบหนาๆ
อืม กำลังจะถามเลยแต่งหน้าแก่ๆคือแต่งหน้ายังไงอ่ะ
ก็คือทุกคนทั้งหมดเลยว่าเอาเข้าใจว่าแต่งโบกเพื่อกลบแก่
ก็คือโบก
แต่จริง ๆมันยิ่งโบกยิ่งแก่นะคะซึ่งหลาย
อ่ะ อ่า
ๆ คนบอกว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงต่อ ช่วงนั้นใครเขาว่าอะไรดีเราใช้หมดเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคำว่าสวยเด้งเร่งด่วน บางคนบอกว่าเฮ้ยสวยเด้งเร่งด่วนคืออะไร อะไรดีใช้สิ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าใช้ใช้หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันทำให้กลายเป็นว่าหน้าเราพังหนักกว่าเดิม เพราะว่าจากวันหนึ่งที่หน้าเราแย่อยู่แล้ว และกลายเป็นแบบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นว่ารูปนี้เนี่ยหางตาช่วงใต้ตาเนี่ยมันกลายเป็นริ้วหลาย ๆ เส้นมากขึ้น ซึ่งเนทบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปเจอเพื่อน
อ๋อ
แล้วเพื่อนเราก็เริ่มทักแล้วเฮ้ยแกแกไปทำอะไรมาทำไมแบบคือหน้าเราดูแก่เราดูโทรมขนาดนี้ แล้วเพื่อนเราเนี่ยก็เลยมาบอกเคล็ดลับเรา
ค่ะ
ว่าเขามีเคล็ดลับตัวหนึ่งนะคะ เป็นเคล็ดลับของพี่แอนซิเลียม
อืม
ซึ่งน้องเอาเพื่อนของเราเนี่ยพูดว่าเคล็ดลับตัวนี้เป็นเคล็ดลับซุปตาหน้าเป๊ะ ไม่เป๊ะได้ยังไงดูหน้าพี่แอนซิเรียมสิคะ
อ๋อ
พี่แอนอายุจะเลขห้าแล้วนะ
คนนี้เนาะ
แต่บอกเลยนะคะว่าหน้าดูเรียบดูเนียน แล้วก็ที่สำคัญคือดูเป๊ะตลอดเวลา เราก็ด้วยความอยากรู้เนาะเราก็โปะโปะโปะไปเลยพี่แอนบอกว่าแก่ตรงไหนให้โบกโบกโบกไปเลย ใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมากทุกอย่าง ความรู้สึกแรกที่ใช้ไปคืนแรกเรารู้สึกว่าแบบเราจับหน้าไปมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มมันชุ่มชื้นขึ้น
อ่า
และหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมได้บอกเลยว่าไม่แต่งหน้าหน้าเรากลายเป็นแบบนี้
โอ้
เป็นยังไง
สดใส
จุดด่างดำนะคะ แลดูจางลง หน้าดูกระจ่างใสขึ้น และที่ชอบที่สุดนะคะ คุณผู้ชมดูรูปต่อไปกลายเป็นว่าทุกวันนี้เวลาเรายิ้มนะไอ้ริ้วรอยต่างๆ มันแลดูตื้นขึ้น ที่เราไม่ดูแลตัวเองหรือใช้วิธีการที่ผิด มันดูดีขึ้น ซึ่งแน่นอนอีกหนึ่งรูปแต่งหน้าเบาๆ สามารถออกงานได้แล้ว
เออเนาะไม่ต้องเน้นแบบรองพื้นหนักมากอะไรแบบเนี้ยเออ
เห็นไหม ใช่ ก็กลายเป็นว่าดูใสๆเลยค่ะได้มีป้าอยู่คนนึงนะคะ ป้าคนนี้พูดง่ายๆเลยอายุเนี่ยเลขหกแล้ว ป้าสมรนะคะ คุณผู้ชมให้ดูรูป ป้าสมรเนี่ยก็เป็นแม่บ้านธรรมดา ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอเรื่องของเตาความร้อน อยู่หน้าเตาทำกับข้าว ไม่ดูแลตัวเอง ปัญหาของป้าสมรมีอะไรบ้างริ้วรอยตีนกาเห็นไหมคะ คือไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะมันหนักจริงๆอะ
อืมอืม
รูปต่อไปนะคะ จะเป็นการยืนยันว่าถ้าหนักขนาดนี้ดีขึ้นได้ไหม
ไหนดูซิ
อ่ะดูป้าสมรหลังใช้ค่ะเห็นรูปนี้นั่นไงถูกต้องเคล็ดลับตัวที่เนทกำลังพูดถึงคืออะไร
พี่สมร
ครีมกระปุกนี้เลยนะคะ ชื่อว่า minus ยี่สิบ นี่แหละเป็นเคล็ดลับของพี่แอนซิเลียม ซึ่งสารสกัดด้านในนะคะโหเลิศนำเข้าจากเกาหลีค่ะ
อ่ะ โอ้
เขาจะมีส่วนผสมของรกแกะผสมกับสารสกัดจากทองคำ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นริ้วรอยต่างๆ ทีนี้เนี่ยเนทบอกคุณผู้ชมเลยเวลาเราใช้นะ นี่ให้ดู
ยื่นแขนมาเลย
คือแบบอยากลองใช่ไหม
ชอบชอบมากชอบ
ตัวนี้เนื้อครีมดีมากนะคะคุณผู้ชม เวลาคุณทาไปสังเกตเห็นปะมันจะนุ่มชุ่มชื้นดูเนียน เข้มข้นแต่ไม่เหนอะ
จริงๆด้วยค่ะนี่แม้ขนาดเรานั่งอยู่แบบ outdoor ข้างนอกนะคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ในห้องแอร์มันยังไม่เหนอะหนะเลยอ่ะอืม
จริง เนี่ย ใช่ ไม่เหนอะนะ แล้วตัวนี้นะคะบอกเลยว่ามีเอกสารรับรองจากประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์พี่แอนเขาบอกมาเคล็ดลับ
อืม
ตรงไหนที่รู้สึกมีปัญหาหรือว่าอยากบำรุง ให้คุณทาโปะโปะโปะแบบนี้ไปเลยแบบเนี้ย
หมายถึงว่าทาทั่วหน้าไปก่อนเสร็จแล้วค่อยมาย้ำเฉพาะจุดที่คุณต้องการเน้นเป็นพิเศษอ่ะ
ถูก มาย้ำ ใช่ ถูกต้องแล้วคุณใช้อย่างต่อเนื่องรอดูผลลัพธ์
อ่ะ
วันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมนะคะ หยิบโทรศัพท์มาไว้
อ่ะ
คุณผู้ชมคะหยิบโทรศัพท์แล้วกดมาที่หมายเลขนี้รอไว้ก่อน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ปกติ minus ยี่สิบ นะ หนึ่งกระปุกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้เนื่องจากว่าเรามาในรายการนี้ต้องมีของแถมแถมไปก่อนเลย
ค่ะ
ซื้อ หนึ่ง แถมอีก หนึ่ง กระปุกก็คือเป็น หนึ่งแถม
มา
หนึ่ง และยังไม่พอนะคะ ถ้าคุณโทรมาทัน สามสิบ สายแรกค่ะ เราจะแถมนี่เลยกันแดดสูตรน้ำ
อ่า
อันนี้ทาระหว่างวันได้เลยนะ
ซ้ำได้
อันนี้ให้ฟรีเหมือนกันแจก
อ่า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 
แต่สำคัญกว่านั้นนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ว่าวันนี้คุณผู้ชมกดหมายเลขนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ดังนั้นเราจะมาแถมธรรมดาไม่ได้ คุณผู้ชมที่โทรมาทัน สามสิบ สายแรกนะคะ ที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำนะคะ ต้องโทรตอนนี้ เราแถมให้คุณไปเลยฟรีอีก หนึ่งกระปุกแบบนี้
อ่าถ้าเกิดว่าได้สาม
ได้ สาม กระปุกไซส์เดียวกัน แล้วก็ได้กันแดดอีก หนึ่ง ชิ้น กลายเป็นทั้งหมด สี่ ชิ้น
อืม
ราคาเต็มนะคะ เกือบเกือบหมื่นแล้ว แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus twenty ค่ะ ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เนสแล้วก็ป้าสมรยังมีดาราอีกหลายคนในวงการใช้ หนึ่งคนที่เนสอยากพูดถึงมาก ๆ เลยคือนางสาวไทยอย่างพี่เอชุติมา
คือ
กลับมาปังผู้หญิงอายุเกือบเลขหกแล้วนะคะ
จริงๆ
และอีกหนึ่งคนนะคะ บอกเลยว่าคนนี้เป็นสาวสวยตลอดกาลเป็นนักข่าวที่เป็นขวัญใจของเนสด้วย
คือ
พี่เอิร์กพรหมพรผลลัพธ์ที่ได้เห็นไหมคะ
อ๋อ
ก็จะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยว่าไม่ใช่แค่เนสอย่างเดียวหรือว่าป้าสมรแต่เหล่าดาราหลาย ๆ คนที่พังแล้วอยากจะกลับมาปังแล้วเป๊ะเนี่ยก็สามารถดีขึ้นกับ minus twenty เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะ
เออ
ได้รับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ บอกเลยนะคะ คุณผู้ชมปกติกระปุกเดียวเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่วันนี้ถ้าคุณโทรมาในรายการตอนนี้คุณจะได้ไปถึง
อืม
สาม กระปุก แล้วก็แถมกันแดดอีก หนึ่ง หลอด ทั้งหมด สี่ ชิ้นเกือบหมื่นจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หมายเลขนี้กดย้ำ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ at minus twenty ค่ะ
โอ้ใช้ได้สามเดือนนะคุณผู้ชม
เฮ้ยมันดีมากเลยนะ
จริงสามเดือนแล้วเดี๋ยวเผื่ออาทิตย์หน้าเกิดใช้ดีต้องรีบเลยนะ
ค่ะ ใช
มีโป่รดีๆมีดีลดีๆอะไรแบบนี้มานี่เราแบบต้องไม่รอช้าเราต้องรีบยกโทรศัพท์โทรมานะจ๊ะอืมเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณร้านสวยๆค่ะ
ค่ะ
Bar Storia del Cafe นะคะที่โรงแรม The Celine Hotel สุขุมวิทห้าสิบเจ็ดมากๆค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราได้มานั่งเมาท์มอยเรื่องความสวยความงามกันในวันนี้ด้วยค่ะช่วงท้ายรายการคุณผู้ชมคะดีลเด็ดๆของเราจะเป็นอะไรอย่าลืมร่วมสนุกกันนะจ๊ะ ถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังรอคำถามอยู่ใช่ไหมคะคำถามของเราสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าเรือ Wonderful Pearl ได้รับรางวัลอะไรในระดับเอเชียร่วมสนุกกับเราตอนนี้นะคะเพียงส่งคำตอบพร้อมรูปถ่ายขณะชมรายการที่มีสัญลักษณ์ด้วยนะคะมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลยละค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราด้วยค่ะโรงแรม Radisson Blu Plaza Bangkok แล้วก็ Wonderful Pearl Cruise ด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะอยากที่จะได้รับดีลเด็ดๆที่ไหนสามารถส่งมาบอกรถเมย์ได้เลยนะคะที่ Facebook ของ One Day Special ค่ะและสัปดาห์หน้ารถเมย์จะพาไปเที่ยวพร้อมกับรับดีลเด็ดๆที่ไหนเนี่ยนะคะติดตามได้เลยในรายการ One Day Special ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ หอม หอมไม่ค่อยเป็นอ่ะ ห่อเป็นแต่แบบนี้เมื่อกี้เขามีผ้าปลายด้วยกันน้ำน้ำซอสหกอืมอืมนี่